อ่าวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆรายการดาวกระจายเพราะว่าเราได้สัมภาษณ์แบบ Exclusive เลยนะคะกับหนุ่มๆเกาหลีจากวง ทู พี เอ็ม นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา ทู พี เอ็ม
ทู พี เอ็ม มาเมืองไทยบ่อยมาก พูดภาษาไทยกันได้เยอะมากขึ้นหรือยังคะ
พรุ่งนี้ฝนจะไม่ตก
พรุ่งนี้ฝนจะไม่ตก
ฝนจะไม่ตก
แต่งงาน กันครับ
และอย่างนี้ชื่อคุณเองนี่เป็นคนไทยเราเองเป็นคนสอนภาษาไทยเพื่อนๆด้วยไหมคะ
ครับ อ่าก็มีสอนบ้างครับเมื่อกี้เขาอยากทราบว่า
เออ
แต่งงานกันนะพูดยังไงภาษาไทย
โอ้โห อย่างนี้
ไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้พี่บอกเขาไงครับว่าพี่รักเขาอะครับพี่
สสลังเฮโย
เขาก็เลยถามว่าเขาก็เลยถามว่า
โอเค ได้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะแต่งกับทุกคนเลยนะ
No.
หนุ่มๆวง ทู พี เอ็ม รู้สึกยังไงบ้างคะที่คนไทยหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นหนุ่มไทยหรือสาวไทยเนี่ยเขามองว่าพวกเราเป็นไอดอล
정말로 감사드리고 어, 우선 남자로서 남자분들한테 인정받는다는 것도 굉장히 멋진 일인 것 같고요. 그리고 여성분들께서도 굉장히 좋아해 주셔서 감사드리고 앞으로 그 아이돌스러운 명성에 더욱더
อืม
버금가는 투피엠 되도록 하겠습니다.
ปกติแล้วทุกวงเกาหลีมาเนี่ยจะต้องสอนดาวกระจายเต้นท่าเฉพาะของ ทู พี เอ็ม ช่วยสอนออยเต้นหน่อย
He said, oh, yeah, oh, oh, okay, okay. ดาวกระจาย